สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่ง บาทก็ซื้อของได้เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะจ๊ะกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะจ๊ะกับ ตะเกียบสแตนเลสราคาหนึ่งบาทนะครับก็คู่นี้นะจ๊ะราคาหนึ่งบาทนะครับนี่เป็นสแตนเลสนะครับ เอ้ยแต่ว่ามันรู้สึกเบาๆหน่อยนะ <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะว่าพี่อันเคยใช้เป็นพวกตะเกียบที่มันเป็นวัสดุที่มันเกรดดีกว่านี้ไอเนี่ยมันแบบสแตนเลสแบบ เกรดกลางๆแล้วเบาๆนะครับมันจะมีของบางร้านอ่ะที่ไปแบบที่พี่อันไปกินนะคือมันจะมีความเคาะแล้วมันแข็งกว่านี้ ไม่รู้ว่าเขาทำจากเหล็กหรืออะไรนะครับแต่สีเงินเหมือนกันอ่ะแต่นี่เขาเขียนว่าเป็นสแตนเลสไอ้นั่นน่ะเกรดถ้าเป็นสแตนเลสต้องเป็นเกรดสแตนเลสที่ดีกว่าเออมันต้องใช้สแตนเลสเพราะว่าสแตนเลสไม่ขึ้นสนิมนะจ๊ะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบเบาอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับเปรียบเทียบนะครับกับ นี่จ้าของทั่วไปนะครับที่เป็นแบบไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะครับก็เล็กกว่ากันนิดนึงนะครับแล้วก็ข้อดีคือแบบไม้แบบนี้บางทีต้องใช้แล้วทิ้งนะครับแต่สแตนเลสนะครับอ่าช่วยอนุรักษ์โลกจ้าดังนั้นสามารถเอากลับมาใช้ซ้ำได้นะครับก็ ก็สมควรกับราคาหนึ่งบาทเลยครับเออ มันไม่รู้นะพี่ยังเคยไปกินร้านอาหารอ่ะแล้วเคยใช้อ่ะที่เขาใช้เป็นแบบสแตนเลสเกรดมันดีกว่านี้ไง แต่ว่าเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ <laughs> ว่าของมันราคาหนึ่งบาทมันก็ได้ประมาณนี้แหละเออเนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยเขาจะมีสามจุดนะครับแต่เนี่ยมีแค่ขีดสองขีดนะครับแล้วก็เบากว่าด้วยของได้ที่เราไปกินตามร้านนะเฮ้ยมันแบบอะไรอ๋อนี่นี่มีหลายจุดนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าขีดลงมาครับตรงนี้นี่นี่โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ถ้าเทียบกับราคาหนึ่งบาทนะครับอืมอืม ก็โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดเราไปกินตามพวกร้านอาหารเกาหลีไงเราเจอแบบเฮ้ยอันเนี้ยแต่กับคุณภาพของเขานะครับก็ตามราคานะครับของไม่ต้องเกรดดีกว่ากันอยู่แล้วของมาสัมพันธ์กับราคาโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับกับราคาหนึ่งบาทเออถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับแล้วก็ซื้อให้ทันช่วงโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทด้วยนะจ๊ะเพราะว่าพี่อันก็ซื้อมานะครับกับช่วงโปรโมชั่นราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะก็ซื้อให้ทันกันนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ของราคาหนึ่งบาทมันแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บไปนะครับ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อยู่โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ